ของจอมกษัตริย์ศรีวิชัย ถึงใครว่าชั่วไม่กลัวใคร เพราะอยากจะได้ เต็มที่ ถึงใครว่าเก่งไม่เกรงใจ เพราะถือว่าได้ เป็นดี
ถ้าอยากโด่งดังสร้างศักดา พี่ขานอย่าช้า อยู่เฉยต้องรีบกบฏ กันเสียเลยพี่ขานอย่าเฉยขอชี้ แผนการจะดี หรือพี่จะเดียงมันก็ต้องลองเสี่ยงดูที
ก็คงมีแต่ต้องเสี่ยงเท่านั้นแหละวะ
ก็ใช่เลยพี่
ฉันเองนี่มีชื่อว่าขุนหาญ ข้าราชการฝ่ายซ้ายขององค์กษัตริย์ศรีวิชัย แต่เดิมนั้นฉันทั้งสองคน รับราชการกับองค์กษัตริย์สิงหาแห่งเมืองเถินนคร แต่พระองค์ท่านสิงหา ได้ส่งให้ฉันทั้งสองคนมาเป็นสปายสายลับ สืบดูหอคูประตูรบอยู่ในเมืองศรีวิชัย แต่ด้วยความเจ้าชู้ ไม่ได้ทรงได้สืบอะไรแล้วหอคูประตูรบอ่ะ ก็ไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าลำดวน
ครับผม ขอลานิดนึงครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลครับมอบให้ครับ ดาวร้ายของเรานะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับ น้อยทีนักที่จะได้รางวัลครับเป็นดาวร้ายนะครับ
แต่ตอนนี้ลำดวน ได้ตกต้องเป็นเมียของไอ้คุณอาจ ข้าราชการฝ่ายขวาไปเสีย จริงไหมวะ
ก็จริงเนี่ยพี่มันจะไปยากอะไรแล้วก็
ทำไม
ก็ดักค่ายอาจแล้วเอาลำดวนมาเป็นเมียไงพี่
เฮ้ย กูทำอย่างนั้นก็ติดคุกนะสิวะ
จะเอายังไง
แต่กูมีแผนการที่จะเอาลำดวนมาเป็นเมียของกูอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เรื่องที่สำคัญกว่าที่กูให้มึงส่งสารมาเร็วไปถึงองค์กษัตริย์สิงหา มึงส่งไปเป็นที่เรียบร้อยหรือยัง
ไม่ต้องไม่อันนั้นเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพี่ฉันส่งไปเรียบร้อยแล้ว
ดีมากถ้าหากเช่นนั้นไปขึ้นเฝ้าองค์ศรีวิชัย เพื่อไม่ให้ท่านสงสัย ว่ากองทัพของเมืองเขินยกเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็ จะได้เปิดประตูเมืองให้กองทัพมันเข้ามาโดยสะดวก
งั้นรีบไปเลยพี่
เจ้าคุณหาตั้งใจ เออ ไม่อยู่ช้า เออ เออมุ่งหน้าไป วางแผนการเอ่ยเอาเขาไว้ เออ ในใจเรา
ไปเลยพี่
หรือสอง เริ่มสอง ชมการแสดงกันต่อไปครับจากท้องเรื่อง